อยู่ลิเวอร์พูลไม่มีวันรุ่ง 6 เหตุผลที่เฟเดริโก้ควรลาหงส์แดงก่อนที่จะสายเกินไป แม้เฟเดริโก้ เคียซ่าปีกชาวอิตาเลียน จะแสดงความมุ่งมั่นและยืนยันว่าต้องการอยู่ลิเวอร์พูลต่อ พร้อมหวังพิสูจน์ตัวเองเพื่อเป็นคีย์แมนของทีมในฤดูกาลนี้ จนถึงขั้นคว้านักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนของสโมสร แต่บทวิเคราะห์ชี้ว่ามี 6 เหตุผลสำคัญ ที่เขาควรพิจารณาย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์มากกว่าที่จะฝืนอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป เหตุผลที่ 1 โอกาสลุยบอลโลก เคียซ่าไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีเลยตลอด 16 เดือนที่ผ่านมา นับตั้งแต่ย้ายมาลิเวอร์พูลในวัย 28 ปี ฟุตบอลโลกครั้งหน้าอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขา และการที่กุนซือทีมชาติอย่างเจนนาโร กัตตูโซเคยออกมาเตือนเรื่องตำแหน่งทีมชาติทำให้เขาจำเป็นต้องย้ายไปหาโอกาสลงสนามสม่ำเสมอ เหตุผลที่ 2 ความเร็วลดลง เคียซ่ายอมรับเองว่าเขาไม่มีความเร็วเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โดยให้สัมภาษณ์ว่าผมเป็นนักเตะที่แตกต่างไปแล้ว ผมอยากพัฒนาด้านอื่นในเกมของผม จากความจริงที่ความเร็วของผมลดลง การค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกที่เน้นสปีดบอลเร็วจัด อาจจะทำให้เขาประสบความสำเร็จยากเมื่อคุณสมบัติเด่นของปีกด้านนี้ลดลง เหตุผลที่ 3 การแข่งขันแย่งตำแหน่งสูงลิ่ว การมาของสองแนวรุกค่าตัวมหาศาลอย่างอเล็กซานเดอร์ อิซัก อูโก เอกิติเก้ทำให้เคียซ่าแทบไม่มีตำแหน่งตัวจริงอย่างแน่นอน แม้จะสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งก็ตาม หากแนวรุกใหม่ฟิตสมบูรณ์โค้ชอาร์เนอร์ สล็อตย่อมต้องเลือกใช้งานพวกเขา ขณะที่ตำแหน่งอื่นก็มีโมซาลาห์ โคดี้ กักโป และลีโอ เอ็นกูโมฮา คอยเบียดแย่งตำแหน่งอยู่ เหตุผลที่ 4 สล็อตไม่ได้ถูกปลดง่ายๆ แม้อาร์เนอร์ สล็อตจะตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนัก หลังพาทีมแพ้ในลีก 4 นัดติดต่อกัน แต่เจ้าของทีมยังให้ความเชื่อมั่น ในตัวกุนซือชาวดัตช์จากผลงานแชมป์ลีกฤดูกาลก่อน ด้วยสถานการณ์นี้เคียซ่าต้องทำใจยอมรับบทบาทตัวสำรองต่อไปตราบใดที่สล็อตยังคุมทีมอยู่ เหตุผลที่ 5 ไม่ใช่ทายาทซาร่าตัวจริง แม้ตอนย้ายมาจะถูกคาดหวังว่าจะเป็นทายาทของซาร่า แต่จากสถานการณ์ปัจจุบัน แม้ซาร่าจะถูกดรอปก็ไม่ได้หมายความว่าเคียซ่าจะได้ออกสตาร์ทแทน อีกทั้งเขายังดูเหมือนจะเล่นเป็นปีกซ้ายได้ดีกว่าทำให้เขาทับตำแหน่งกับโคดี้ กักโป ซึ่งถูกมองว่าเป็นลูกรักของสล็อต เหตุผลที่ 6 กลับบ้านเกิดน่าจะรุ่งกว่า เมื่อโอกาสลงสนามไม่ได้ดีขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้ว การกลับไปค้าแข้งในเซเรียอาซึ่งเป็นลีกบ้านเกิดที่เขารู้จักคุ้นเคยดี และไม่เน้นสปีดบอลและความฟิตเท่าพรีเมียร์ลีก อาจจะทำให้เคียซ่าสามารถค้าแข้งได้อย่างมีความสุข และเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้ง่ายมากกว่า นี่คือ 6 เหตุผลที่เคียซ่าควรย้ายออกจากลิเวอร์พูล แฟนๆลิเวอร์พูลคิดเห็นกันอย่างไร คิดเห็นเหมือนกับผมหรือไม่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ